ยินดีต้อนรับสู่ Victory Town เมืองที่มีแต่ความสุข ทุกคนที่นี่จะได้ใช้ชีวิตอย่างไร้ความกังวล แต่ว่าที่นี่มีกฎอยู่ข้อหนึ่ง นั่นคือผู้หญิงต้องห้ามถามว่าพวกผู้ชายหายไปไหน Don't worry darling ขอบคุณผู้สนับสนุนจาก เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล ประมูลง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ รถมือสองมากกว่า สี่พัน คันต่อเดือน ซื้อไปใช้ก็ได้ ซื้อไปขายก็ดี นึกถึงการประมูลรถมือสอง ต้อง ที เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ เรื่องเปิดมาที่อลิส เธอกำลังจะเตรียมกระเป๋าให้สามีไปทำงาน สามีของเธอมีชื่อว่าแจ็ค อลิสถามเกี่ยวกับงานของสามี แต่แจ็คก็บอกว่าเขาบอกเธอไม่ได้ มันเป็นความลับ ในขณะที่อลิสเดินออกมาส่งแจ็คไปทำงาน เหล่าภรรยาของบ้านอื่นเองก็มาส่งสามีของพวกเธอเช่นกัน ผู้ชายของเมืองแห่งนี้ทำงานที่เดียวกันหมด นั่นคือหอคอยกลางเมือง ซึ่งถูกห้อมล้อมไปด้วยทะเลทราย เมื่อส่งสามีไปทำงานเสร็จ อลิสก็มาทำหน้าที่ของตัวเองต่อ จากนั้นเธอก็เดินทางไปเรียนบัลเล่ต์กับเหล่าภรรยาคนอื่นๆในเมือง โดยที่มีเชลลี่ภรรยาของแฟรงค์ที่เป็นเจ้าของเมืองเป็นครูฝึก วันนี้เชลลี่ได้พาเพื่อนใหม่มาแนะนำ เธอมีชื่อว่าไวโอเลต หลังจากเรียนบัลเล่ต์เสร็จ อลิสก็กลับมาเก็บผ้าที่ตากไว้ ระหว่างนั้นเอง อลิสได้พบกับหญิงสาวที่ชื่อว่ามาร์กาเร็ต เธอมายืนเหม่อโดยที่ถือของเล่นเด็กเอาไว้ในมือ อลิสรู้สึกว่ามันแปลกๆ แต่เธอก็ไม่อยากยุ่ง เธอเลยเดินกลับเข้าบ้านไป ในระหว่างที่อลิสกำลังทำอาหาร จู่ๆ เธอก็เจอเข้ากับเรื่องแปลกๆ ไข่ทุกฟองมันมีแต่เปลือก เย็นวันนั้น เมื่อแจ็คกลับมาถึงบ้าน เขาก็ได้เห็นภรรยาสุดสวยของเขาจัดเตรียมอาหารไว้รออยู่แล้ว แต่ยังไม่ทันจะได้กินข้าว ทั้งคู่ก็ได้เริ่มจัดหนักกันอย่างเร่าร้อน เช้าวันต่อมา อลิสกับแจ็คก็ไปร่วมงานปาร์ตี้ของแฟรงค์ ทุกคนกล่าวทักทายกัน และในขณะที่อลิสกำลังสนุกกับงานปาร์ตี้อยู่นั้น เธอก็เห็นภาพของชายคนหนึ่ง แล้วก็ภาพแปลกๆโผล่ขึ้นมาในหัว ตอนนั้นเอง มาร์กาเร็ต หญิงสาวที่อลิสเห็นเมื่อวานก็ตะโกนขึ้นมา เธอถามว่าพวกเรามาอยู่ที่นี่กันทำไม ทุกคนคิดว่าเธอบ้า สามีของมาร์กาเร็ตที่เห็นแบบนั้นจึงพาเธอออกไป จากนั้นแฟรงก์ก็เดินเข้ามา การที่เรามาอยู่ที่นี่ คือการกำจัดความยุ่งเหยิงที่คอยมาขัดขวางความก้าวหน้า นั่นแหละคือคำตอบของคำถาม คำพูดของแฟรงก์ทำให้ทุกคนชื่นชอบเป็นอย่างมาก ต่อมาอลิสได้เดินตามหาแจ็คมาเรื่อยๆ จนบังเอิญมาเจอกับมาร์กาเร็ต เธอพยายามบอกว่าเธอไม่ได้บ้า แต่ไม่ทันที่เธอจะพูดจบ สามีของเธอก็ปิดม่านไปซะก่อน อลิสหาแจ็คจนเจอ จากนั้นทั้งสองก็จัดหนักกันอีกรอบ แฟรงค์เดินมาเห็นเข้าพอดี เขายืนดูอยู่สักพัก พอลิสเห็นแฟรงค์เธอก็เริ่มรู้สึกไม่ค่อยดี วันต่อมาอลิสและเพื่อนอีกสองคนได้คุยกันเกี่ยวกับเรื่องของมาร์กาเร็ต เธอทำผิดกฎของเมือง มาร์กาเร็ตกับลูกได้เดินเข้าไปในพื้นที่ต้องห้าม และเมื่อมีคนไปพบเธอ ลูกชายของมาร์กาเร็ตก็หายไปแล้ว เธอกล่าวหาว่าลูกของเธอถูกคนของแฟรงค์จับตัวไป ต่อมาอลิสได้ออกไปนั่งรถชมเมืองทันใดนั้นเอง เธอก็ได้เห็นเครื่องบินลำหนึ่งกำลังตก เธอรีบขอให้คนขับรถขับไปตรงนั้นเพื่อช่วย แต่คนขับรถก็ปฏิเสธ เขาบอกว่าเขาทำไม่ได้ การทำแบบนั้นมันผิดกฎของเมือง มันทำให้ลิสถึงกับหงุดหงิด เธอจะปล่อยให้คนตายเพราะมัวแต่กลัวกฎอะไรนั่นไม่ได้ อลิสเลยลงจากรถและเดินต่อไปคนเดียว เธอเดินผ่านทะเลทรายมาเรื่อยๆ แต่ก็ไม่พบเครื่องบินลำนั้น อลิสเดินมาจนถึงที่ที่พวกสามีทำงานกัน เธอจึงพยายามที่จะเข้าไป เพื่อแจ้งเรื่องเครื่องบินตก แต่ทันทีที่ลิสเตะกระจก เธอก็วูบไป อลิสเห็นภาพเธอกำลังมีความสุขกับใครสักคน มีเสียงคอยบอกเธอว่าจงลืมทุกสิ่งที่เห็นซะ จากนั้นอลิสก็ตื่นขึ้นมาที่บ้านของตัวเอง เธอพบว่าแจ็คที่กำลังทำอาหารอยู่ อลิสกำลังจะไปอธิบายให้แจ็คฟังถึงสิ่งที่เธอเจอ แต่อลิสก็นึกขึ้นมาได้ว่าเธอเพิ่งจะทำผิดกฎ แจ็คเห็นเธอดูเหนื่อยๆเลยเข้าไปกอดและถามว่าเธอรักเขาไหม อลิสเห็นภาพของใครสักคนผุดขึ้นมา เธอตอบแจ็คกลับไปว่าเธอรักเขา วันต่อมามาร์กาเร็ตได้โทรมาหาอลิส มาร์กาเร็ตถามว่าเธอเห็นมันแล้วใช่ไหม คนพวกนั้นกำลังโกหกเรา มาร์กาเร็ตบอกให้เธอรีบหนีไปซะตอนที่ยังมีโอกาส แต่อลิสก็ไม่ได้สนใจและตัดสายนั้นทิ้งไป ต่อมาในขณะที่อลิสมาซ้อมเต้นบัลเล่ต์เธอก็เห็นภาพหลอนของมาร์กาเร็ตในกระจกที่กำลังทำร้ายตัวเอง อลิสตกใจจนร้องเสียงดังลั่น จู่ๆภาพนั้นก็หายไป อลิสคิดว่าตัวเองคงไม่สบาย เธอเลยตัดสินใจกลับบ้าน พอกลับมาถึง เธอก็เห็นมาร์กาเร็ตกำลังยืนอยู่บนหลังคา จู่ๆมาร์กาเร็ตก็หันมาและปาดคอตัวเอง อลิสพยายามจะเข้าไปช่วย แต่เธอกลับถูกเจ้าหน้าที่เข้ามาห้ามเอาไว้ ในตอนเย็น อลิสได้เริ่มมีปากเสียงกับแฟรงค์ เธอบอกว่าเธอเห็นเองกับตาว่ามาร์กาเร็ตปาดคอตัวเอง แต่แฟรงค์กลับไม่เชื่อเธอ เขาบอกว่ามาร์กาเร็ตแค่พลาดตกลงมาจากหลังคา ในขณะที่ปีนขึ้นไปทำความสะอาด แถมเธอก็ยังไม่ได้ตายด้วย อลิสเริ่มไม่ไว้ใจใครแล้ว เธอเชื่อในสิ่งที่เธอเห็นว่ามันคือเรื่องจริง อลิสถามแฟรงค์เธออยากรู้ว่าพวกผู้ชายไปทำอะไรกันแน่ที่ตึกกลางทะเลทรายนั้น แต่แฟรงก์ก็บอกว่านั่นเป็นความลับ เธอเองก็น่าจะรู้กฎของเมืองนี้ดีอยู่แล้ว แจ็คสามีของเธอกำลังจะได้เลื่อนตำแหน่ง แฟรงก์จึงบอกให้เธอทำตัวดีๆเอาไว้ อลิสที่ตอนนี้เริ่มมีอาการหนักมากขึ้นเรื่อยๆ เธอทั้งเห็นภาพหลอน และพยายามจะจบชีวิตของตัวเอง แจ็คจึงพาเธอมาหาหมอเพื่อตรวจดูอาการ อลิสได้โอกาสถามเรื่องมาร์กาเร็ตกับหมอ ซึ่งหมอก็บอกเธอว่ามาร์กาเร็ตไม่ได้ตาย เธอแค่ได้รับบาดเจ็บเฉยๆ แต่อลิสก็ยังไม่เชื่อ เธอเห็นมาร์กาเร็ตปาดคอตัวเองจริงๆ อลิสเริ่มไปเห็นแฟ้มการรักษาของมาร์กาเร็ต เธอจึงแอบขโมยแฟ้มนั้นมา แต่ข้อมูลนั้นกลับถูกปิดกั้น เธอจึงไม่รู้อะไรเพิ่มเติม อลิสตอนนี้เครียดเอามากๆ เธอจึงดื่มเหล้าจนเมา และเริ่มเห็นภาพหลอนอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ภาพของชายคนนั้นกลับชัดมากขึ้น จากนั้นเธอก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาที่อ่างอาบน้ำ แจ็คมาเรียกเธอ เขาบอกว่าเขาอยากมีลูก จากนั้นทั้งสองก็มาที่งานปาร์ตี้ของแฟรงค์ อลิสเห็นแฟรงค์จ้องมาที่เธอ มันทำให้เธอรู้สึกไม่ค่อยดี จากนั้นเธอก็เริ่มเห็นภาพหลอน เธอขอร้องให้แจ็คพาเธอกลับบ้าน แต่แฟรงค์กลับเรียกแจ็คให้ขึ้นไปบนเวที แฟรงค์พูดชื่นชมแจ็คให้ทุกคนได้ฟัง จากนั้นแฟรงค์ก็แต่งตั้งแจ็คให้เป็นคณะกรรมการอาวุโส อลิสออกมาตั้งสติในห้องน้ำ เพื่อนของเธอตามเข้ามา อลิสเล่าเรื่องของมาร์กาเร็ตและเรื่องที่เธอทำผิดกฎให้เพื่อนฟัง เพื่อนด่าเธอในทันที สามีของเธอกำลังมีคืนที่สำคัญที่สุดในชีวิต เขากำลังเฉลิมฉลอง แต่เธอกลับกำลังจะทำลายมัน และเพื่อนก็เดินออกไป ต่อมาแจ็คได้เชิญเพื่อนมาฉลองที่ได้เลื่อนตำแหน่งที่บ้านอลิสกำลังทำอาหารอยู่ในครัวแฟรงค์เดินเข้ามาเขาบอกกับอลิสว่ารู้ทุกอย่างจากเพื่อนของเธอและที่โต๊ะอาหาร ในขณะที่ทุกคนคุยกันอย่างสนุกสนานอลิสถามขึ้นมาเธอถามว่าไวโอเลตกับสามีของเธอเจอกันที่ไหนและมาจากเมืองอะไรอลิสทายคำตอบได้ถูกหมดเพราะผู้หญิงทุกคนในเมืองนี้ทุกคนทุกคนล้วนมาจากที่เดียวกันเจอกับสามีในสถานที่เดียวกันที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าแฟรงค์ใส่ความทรงจำแบบนั้นให้ผู้หญิงทุกคนและถ้าใครจำความได้คนคนนั้นก็จะถูกกำจัดทิ้งแบบมาร์กาเร็ตแฟรงค์ที่ได้ฟังแบบนั้นจึงเริ่มแก้ตัวเขาบอกว่าลิสนั้นกำลังป่วยแบบมาร์กาเร็ตและที่สำคัญเธอก็ได้แหกกฎโดยการเข้าไปที่สำนักงานใหญ่ของผู้ผู้ชายเชลเล่ทนไม่ไหวที่มีคนมาด่าแฟรงค์สามีของเธอเธอจึงด่าอลิสกลับจากนั้นทั้งสองคนก็กลับไปทุกคนได้พากันออกไปจากงานจนเหลือแค่แจ็คกับอลิสแจ็คต่อว่าเธอที่มาทำลายงานเลี้ยงอันแสนสำคัญของเขาอลิสกล่าวขอโทษแต่เธอก็ยังยืนยันว่าสิ่งที่เธอพูดคือความจริงเธอรักและเชื่อใจเขาแต่นั้นไม่ใช่กับแฟรงค์เธอจึงชวนแจ็คไปหางานใหม่และย้ายออกไปอยู่ที่อื่นแจ็คที่ดูเหมือนว่าจะไม่อยากไปแต่สุดท้ายเขาก็ต้องยอมอลิสเริ่มเก็บข้าวของเพื่อเตรียมออกเดินทางแต่จู่ๆแจ็คก็ไม่ยอมออกรถเขากล่าวขอโทษเขาพยายามแล้วที่จะไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้อลิสงงว่าแจ็คพูดเรื่องอะไรเจ้าหน้าที่เข้ามาจับตัวอลิสเธอขอร้องให้แจ็คช่วยเขาแต่แจ็คก็บอกว่าเขาช่วยเธอไม่ได้มันเป็นกฎสุดท้ายอลิสก็ต้องถูกพาตัวไปเธอถูกพามาช็อตไฟฟ้าเพื่อลบความทรงจำแต่มันก็ทำให้ความทรงจำของเธอทั้งหมดกลับมาแทน ชายคนที่เธอเห็นมาตลอดเขาคนนั้นก็คือแจ็คทั้งคู่เป็นคู่รักที่รักกันมากแต่แจ็คกลับตกงานอยู่บ่อยๆนั่นจึงทำให้ลิสต้องทำงานหนักอยู่ฝ่ายเดียววันนั้นเธอทำงานอย่างหนักและต้องเข้าเวรไปถึงสามสิบชั่วโมงแถมพอกลับมาถึงบ้านก็ไม่มีอะไรกินอีกหนำซ้ำอ่างน้ำร้อนที่พังแจ็คก็ยังไม่ซ่อมเขาเข้ามาขอมีอะไรกับเธออลิสที่เหนื่อยมากจึงปฏิเสธไปนั่นจึงทำให้แจ็คไม่พอใจเป็นอย่างมากจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่ปัจจุบันแจ็คได้พาอลิสกลับมาที่บ้านตอนนี้อลิสได้กลับมาเป็นปกติแล้วหลังจากแจ็คกลับมาจากที่ทำงานอลิสก็ได้ยินเสียงแจ็คฮัมเพลงนั่นจึงทำให้อลิสกลับมาจำทุกอย่างได้หลังจากเธอตัดสินใจเลิกกับแจ็คเขาก็ได้มาสมัครโครงการ Victory Town ของแฟรงค์แจ็คเลือกอลิสเป็นภรรยาหลังจากนั้นอลิสก็ถูกจับมาเข้าร่วมโครงการอย่างไม่เต็มใจโดยโครงการนี้มันจะเป็นโลกเสมือนจริงพวกผู้หญิงจะไม่รู้อะไรส่วนพวกผู้ชายนั้นก็ต้องเก็บเรื่องโครงการไว้เป็นความลับในทุกๆวันพวกผู้ชายจะต้องออกจากโลกเสมือนมาเพื่อทำงานหาเงินและกลับเข้าไปเมื่อเข้าโลกเสมือนจริงมาทุกคนก็จะเห็นภาพหลอนแบบที่อลิสเคยเห็นแจ็คที่เห็นว่าอลิสอาการไม่ค่อยดีจึงเข้าไปดูอลิสถามแจ็คว่าเขาทำบ้าอะไรลงไปเขาทำแบบนี้กับเธอได้ยังไงแจ็ครู้แล้วว่าเธอจำทุกอย่างได้เขาจึงพยายามแก้ตัวและบอกว่าเขาทำไปก็เพราะว่ารักเธออลิสบอกว่าถึงแม้โลกความจริงมันจะเป็นชีวิตที่ไม่มีความสุขแต่มันก็เป็นชีวิตของเธอจริงๆดังนั้นเขาจึงไม่มีสิทธิ์เอามันไปจากเธอ แจ็คขอโทษและบอกว่าเขารักเธอ อลิสถามว่าผู้หญิงคนอื่นก็เป็นแบบนี้ใช่ไหม แจ็คบอกว่าเขาไม่รู้ สามีทุกคนต้องดูแลภรรยาของตัวเอง นั่นก็หมายความว่าผู้หญิงคนอื่นก็โดนเหมือนกัน อลิสเริ่มสติแตกและพยายามหนี แจ็คพยายามกอดและรัดเธอเอาไว้ อลิสเริ่มหายใจไม่ออก เธอจึงเผลอหยิบแก้วมาทุบหัวแจ็คจนตาย ที่โลกเสมือนแห่งนี้ ถ้าใครตาย คนคนนั้นก็จะตายในโลกความจริงด้วย แฟรงค์ที่รู้ว่าแจ็คตายจึงรีบไปจัดการอลิส แต่เชลลี่กลับถือมีดมาเสียบก่อนแฟรงค์และจะด่าว่าเขามันน่าโง่ ตอนนี้มันถึงเวลาของเธอบ้างแล้ว เพื่อนเดินเข้ามาเห็นอลิสนอนอยู่ข้างศพของแจ็ค เธอจึงรีบเข้าไปดูอาการเขา อลิสเริ่มอธิบายทุกอย่างให้เธอฟัง ทุกอย่างที่นี่คือของปลอม แต่กลายเป็นว่าเพื่อนของเธอรู้เรื่องนี้อยู่แล้ว เธอยอมมาอยู่ที่นี่ด้วยตัวเอง ในโลกความจริงนั้น ลูกของเธอได้ตายไปแล้ว แต่ที่นี่ลูกของเธอยังอยู่ แม้มันจะเป็นของปลอม แต่มันก็ยังดีกว่าโลกความจริงนั่น เธอบอกให้อลิสรีบหนีไป ก่อนที่พวกเจ้าหน้าที่จะมา อลิสเดินออกมาจากบ้านด้วยสภาพตัวเปื้อนเลือด ทุกคนพากันตกใจ ผู้ผู้ชายเริ่มโวยวายว่ามันไม่น่าเป็นแบบนี้ อลิสนึกถึงคำพูดของแฟรงค์ เธอรีบขับรถหนีไป เธอขับรถมุ่งหน้าไปที่สำนักงานใหญ่กลางทะเลทราย พวกเจ้าหน้าที่กำลังไล่ตามเธอ อลิสวิ่งขึ้นไปที่นั่นเพื่อจะออกจากโลกเสมือนจริง แต่จู่ๆภาพของแจ็คก็โผล่มา เขารั้งให้เธออยู่ที่นี่ต่อ นั่นจึงทำให้เธอลังเล แต่สุดท้ายเธอก็ตัดสินใจจับกระจก นั่นจึงทำให้เธอกลับมาสู่โลกแห่งความเป็นจริง และเรื่องราวก็จบลงแค่นี้ครับ